นี่ไปแล้วครับ ดาบโจ้ไปแล้ว ไปแล้ว ฟังเสียง โอ้ รถเสียงเงียบมากเลยนะครับ เก็บเสียงนะครับ นี่ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ดาบโจ้ไปแล้วครับ โอ้โห นี่ วันนี้มาดูมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นนะครับ เพราะว่า มอเตอร์ไซค์วัยรุ่นคันนี้นะครับ มีคันเดียวนะครับ โอ้โห ขี่ไปเนี่ยสาวร้องอากเลยนะครับ โอ้ นี่แหละครับวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะเห็นหน้าเจ้าของเขานะครับ เพราะว่าวัยรุ่นมากนะครับ เพราะว่าขี่ไปนี่สาวสะกิดแม่ร้องอากเลยนะครับ นี่ครับ เขาเป็นดาบนะครับ ดาบหรือสารวัตรนี่แหละก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ วัยรุ่นยุค 00 นะครับ การแต่งวิ่งไปนี่สาวสะกิดแม่ร้องอากเลยนะครับ ดาบโจ้นะครับ เขาชื่อดาบโจ้นะครับ แต่เขาไม่ได้เป็นตำรวจนะครับ เขาชื่อดาบโจ้ครับ นามชื่อดาบ นามสกุลโจ้ครับ เขาบอกว่าบิด 180 นะครับ นี่ครับ ดาบโจ้ครับ ดาบโจ้ ใครแต่งรถให้ดาบโจ้ แต่งเองนะฮะ ยังเด็กอยู่นะครับ ตอนนี้ยังเด็กน้อยอยู่นะครับ สาวเห็นสะกิดแม่เลยดาบโจ้ ดูล้อ ดูล้อแม็กของดาบโจ้นะครับ ดูชัดๆ นะครับ ริ้วล้อ ทุกริ้วล้อนะครับ ฝังทองฝังเพชรนะครับ เขาบอกว่าเป็นรถที่คนมีอันจะกินนะครับ มีอันจะรับประทานนะครับ รถทองนะครับ ดูกระจกนะครับ ดูกระจก ดูกระจกนะครับ หน้าเข็มไมล์นะครับ เนี่ย หน้าเข็มไมล์นี่จะแตกลายงานะครับ เพราะว่า ดูโช้คข้างในอีกนะครับ โอ้โหครับ แก๊สป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียน นะครับ น่าจะมาจากนอกโลกนะครับ รถคันนี้ น่าจะสั่งมาจากนอกโลกนะครับ มาจากดาวอังคารหรือเปล่าวะรถคันนี้ ดาบโจ้ ดูเครื่อง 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 โอ้โห นี่ครับ รถแรงดาบโจ้ ดูหน้า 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 กระจก
ขนมไหมคะ สวัสดีค่ะ
ดูเครื่องนะครับ ฝาน้ำมัน นี่ครับ ดาบโจ้ ยกล้อให้ดูหน่อยดิ ดาบโจ้นี่วัยรุ่นนะ รุ่นมากนะครับกัน วัยรุ่นมากเลยครับ ดาบโจ้ครับ เดี๋ยวจะบิดยกล้อ น่าจะบินได้นะครับรถคันนี้ เดี๋ยวพอขี่ไปน่าจะปีกกางออกนะ นี่วัยรุ่นนะครับ รถทองนะครับ ฝังทองฝังเพชรนะครับ รถคันนี้ นี่ไปแล้วครับ ดาบโจ้ไปแล้ว ไปแล้ว ฟังเสียง โอ้ รถเสียงเงียบมากเลยนะครับ เก็บเสียงนะครับ นี่ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ดาบโจ้ไปแล้วครับ โอ้โห นี่